สวัสดีครับ วันนี้ค่ะจะมารีวิวโมเดลเครื่องบินของสายการบิน Cathay Pacific รุ่น Airbus A330-300 ลายพิเศษลาย 100 Aircraft Progress hongkong นะครับ ทะเบียนของเครื่องบินลำนี้คือ B-LAD ครับ ลายนี้เป็นลายพิเศษนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองฝูงบิน Cathay Pacific ครบ 100 ลำครับ นี่ก็คือกล่องของโมเดลเครื่องบินลำนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีเขียนว่า Cathay Pacific ครับ ส่วนตรงกลางก็จะมีรูปของเครื่องบินลำนี้ติดอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะมีเขียนว่า 100 Aircraft Progress hongkong ครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีประวัติของฝูงบินของสายการบิน Cathay Pacific อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่าเครื่องบินลำนี้เป็นรุ่น Airbus A330-300 ทะเบียน B-LAD ด้วยนะครับ นี่ก็คือโมเดลเครื่องบินลำที่ค่ะจะมารีวิววันนี้นะครับ Cathay Pacific รุ่น Airbus A330-300 ลายพิเศษ 100 Aircraft Progress hongkong ครับ ตรงข้างหน้าเครื่องบินก็จะมีเขียนว่า Asia's World City นะครับ ส่วนข้างๆประตูก็จะมีสัญลักษณ์ One World ด้วยครับ ตรงข้างล่างก็จะเป็น Nose Landing Gear ครับ ข้างหลังเครื่องบินก็จะมีเขียนว่า 100 Aircraft Progress hongkong นะครับ โมเดลเครื่องบินลำนี้เป็นสเกล1:500 นะครับ เดี๋ยวค่ะจะให้ดูรายละเอียดต่างๆของโมเดลเครื่องบินลำนี้นะครับ นี่ก็คือห้อง cockpit ของโมเดลเครื่องบินลำนี้นะครับ ส่วนข้างๆประตูก็จะเขียนว่า Asia's World City ครับ นี่ก็คือปีกของโมเดลเครื่องบินลำนี้นะครับ นี่ก็คือ Engine นะครับ ตรงนี้คือ Winglet ครับ ตรงหางก็จะเป็นโลโก้ Cathay Pacific สำหรับวันนี้ค่ะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ค่ะด้วยนะครับ